สวัสดีเช้าวันน้ำท่วมนะคะทุกคน ในวันที่น้ำท่วมแบบนี้ครูนิสิตครูคณิตศาสตร์แบบเราๆนะคะ ก็ต้องมาทำโจทย์คณิตศาสตร์กันนะคะ เรามาเริ่มต้นทำโจทย์ข้อแรกของเรากันเลยนะคะ นั่นก็คือข้อที่ 7.2 นะคะ โจทย์ให้ว่า a ลบ b บวกด้วย c ลบ d จะเท่ากับ a บวก c ลบด้วย b บวก d นั่นเองค่ะ การพิสูจน์นะคะ เรามาเริ่มต้นพิสูจน์กันเลยนะคะ อันดับแรกให้เราคัดลอกโจทย์มาก่อนนะคะ ก็คือโจทย์ให้ A B C และ D เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนั่นเองค่ะ เขียนลงไปเลยนะคะ ให้ A B C และ D เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนั่นเองค่ะ เนื่องจาก A ลบด้วย B บวกด้วย C ลบ D เท่ากับ A บวกลบ B บวกด้วย C บวกลบ D ค่ะ ต่อไป จะได้ว่า A บวกด้วยลบ B บวกด้วย C บวกลบ D อันนี้ก็จะใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่นั่นเองค่ะ สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวก ต่อมาก็จะได้ว่า ก็ดึง A ลงมาเหมือนเดิมนะคะ บวกด้วยลบ b เหมือนเดิมเลย ใส่วงเล็บให้นิดนึง แล้วก็บวก c บวกด้วยลบ d อันนี้ก็จะใช้สมบัติเดิมนะคะ นั่นก็คือสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวกนั่นเองค่ะ เราสามารถคัดลอกมาได้เลย ต่อไปก็จะได้ว่า เอา a ลงมาเหมือนเดิมนะ บวกด้วย c บวกด้วยลบ b ใส่วงเล็บ แล้วก็บวกด้วยลบ d ห้ามลืมลบ d เด็ดขาดนะทุกคน อันนี้ก็จะใช้สมบัติการสลับที่ของการบวกนั่นเองค่ะ ต่อไปจะได้ ใส่ a เหมือนเดิม บวกด้วย c บวกด้วยลบ b ก็จะบวกลบ d เหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวกนะคะ คัดลอกมาได้เลย ต่อไป a บวกด้วย c บวกด้วยลบ b บวกด้วยลบ d อันนี้ก็ยังเป็นสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวกเหมือนกันนะคะ ต่อไป จะได้ว่า a บวกด้วย c บวกลบ1คูณด้วย b บวกด้วยลบ1คูณ d เราจะเห็นว่าอันนี้เนี่ย จากลบ b ใช่ไหมคะ จากลบ b ก็กลายเป็นลบ1คูณด้วย b มันจะเปลี่ยนแบบนี้ได้ไหม หรือว่าถ้าเราแบบไม่มั่นใจเราก็ต้องไปพิสูจน์กันค่ะ เราจะมาพิสูจน์ลบ1คูณด้วย b จะได้เท่ากับ b จริงไหม มาเริ่มต้นพิสูจน์กันค่ะ เราจะให้ b เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะคะ การพิสูจน์ เนื่องจากลบ b เป็นตัว เนื่องจากลบ b เป็นตัวผกผันการบวกของ b การบวกของ b ดังนั้นลบ1คูณด้วย b ก็เป็นตัวผกผันการบวกของ b เช่นเดียวกันนะคะ คัดลอก จะได้ว่า -1 คูณ b บวกด้วย b เท่ากับ เราจะเห็นว่ามันมีตัวร่วมร่วมกันนะคะ เราสามารถดึงตัวร่วมออกมาได้ นั่นก็คือ b -1 บวก1 -1 บวก1จะได้0ใช่ไหมคะ b ก็คูณด้วย0 b คูณ0จะได้ว่า b คูณ0จะได้เท่ากับ0นั่นเอง ดังนั้น -1b เป็นตัวผกผัน การบวกของ b นั่นเอง แต่ว่าตัวผกผันการบวกของ b มีเพียงแค่จำนวนเดียวเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือลบ b แต่ตัวผกผันการบวกของ b เราจะต้องเชื่อนะคะว่าตัวผกผันการบวกของ b มีเพียงจำนวนเดียวเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือลบ b เพราะว่ามันเป็นสัจพจน์ค่ะ เราก็จะได้สมบัติตรงนี้ว่า สมบัติการผกผันของ b และ d นั่นเอง ต่อไปก็จะได้ a บวกด้วย c บวกด้วย -1 b บวก d อันนี้ก็จะเป็นสมบัติการแจกแจงนะคะ จะได้ a บวก c บวกด้วย ลบ b บวก d จะเห็นว่า นี่นะคะจากลบ1คูณด้วย b บวก d ก็จะกลายเป็นลบ b บวกด้วย d นั่นเองค่ะ มันจะเป็นจริงไหมเราต้องไปพิสูจน์นะคะ เราจะมาพิสูจน์กันนะคะ นั่นก็คือลบ a คูณด้วย b จะได้เท่ากับลบ ab ไหม เรามาดูกัน อันดับแรกเขียนว่าการพิสูจน์ ให้ ab เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม เนื่องจาก ลบ ab เป็นตัวผกผัน การบวก ของ ab นั่นเอง ดังนั้น ลบ a คูณลบ b ก็จะเป็นตัวผกผันการบวกของ ab นั่นเองค่ะ จะได้ว่า ลบ a คูณ b บวกด้วย ab เท่ากับ เราสามารถดึงตัวร่วมออกมาได้นะคะ นั่นก็คือ b คูณด้วยลบ a บวก a จะได้ b ลบ a บวก a จะได้ 0 ใช่ไหมคะ b คูณด้วย 0 จะเท่ากับ 0 นั่นเอง ดังนั้น ลบ a คูณด้วย b เป็นตัวผกผันการบวกของ ab แต่ว่า ตัวผกผันการบวกของ ab มีเพียงตัวเดียวนั่นก็คือลบ ab นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นลบ a คูณด้วย b เท่ากับลบ ab นั่นเองค่ะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นสมบัติตัวผกผันของการบวก b บวก d นั่นเอง ได้ว่า a บวก c ลบ b บวก d จบแล้วนะคะ ดังนั้นสุดท้ายแล้ว ดังนั้น ก็นำโจทย์มาสรุปนะคะ a ลบ b บวกด้วย c ลบ d เท่ากับ a บวก c ลบ b บวก d ถือเป็นอันจบข้อแรกนะคะ